สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแนวทางนะคะลาวพัฒนาของอาจารย์ปัญญาเลยนะคะ มาดูคำเตือนของทางช่อง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ อันนี้ก็พูดเน้นและย้ำเด้อ อันนี้ชี้แจงนะคะ สำหรับ FC ที่สอบถามมานะคะ ทำไมคลิปถึงยังดูไม่ได้นะคะ ยังดูไม่ได้เพราะว่าแอดยังไม่ปล่อยนะคะ ส่วนมากนะคะจะปล่อยเสาร์อาทิตย์นะคะ ถ้าเป็นคลิปรัฐบาลไทยนะคะ ทุกคน แอดก็จะทำไว้นะคะ เวลาว่างนะคะ ก็จะทำไว้นะคะ เพราะว่าถ้าทำไว้ตอนที่เราจะปล่อยเลยมันไม่ทันนะคะ ทำไว้ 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 แล้วไปไว้ใน YouTube นะคะ แล้วพอเสาร์อาทิตย์แอดก็ปล่อยค่ะ แต่ถ้า FC นะคะ อยากรับชมรับฟังนะคะ แนวทางก่อนใครก็ไปดู ไปไอ้นี่ YouTube ได้นะคะ ติดต่อกับ YouTube นะคะ แต่ว่าแอดปล่อยคลิปให้ดูปกติเลยนะคะ ปล่อยปกติเลยนะคะ แต่อาจจะล่าช้านะคะ อาจจะล่าช้าไม่ทันใจ FC นะคะ คนสิเกรงแอดคือนั่นปล่อยเถอะ <laughs> ว่าให้มันบ่มีหม่องปล่อยค่ะ มันไม่มีพื้นที่ให้หายใจเลยนะคะทุกคน เอานี่นะคะ วันพุธนะคะ ทุกคน วันพุธวันโกนเนาะ สู้กันต่อไปนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ แอดก็ขอบคุณอาจารย์นะคะ หวยออกปุ๊บนะคะ อาจารย์ก็ให้ปั๊บเลยนะคะ แนวทางเนาะ สู้กันต่อนะคะ งวดนี้หลุดนะคะ งวดนี้ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นตัวรูดหลุดนะคะ มาเข้าวินนะคะ วินกอดคอกันมา 34 นะคะ เนี่ยของอาจารย์นะมันกอดคอกันมาบ่อยนะคะ แอดก็เลยทำเป็นวินให้นะคะ อาจารย์นี่สายเจาะนะคะ น่าเสียดายเนาะ มีทุก 3 นะคะ แล้วก็มีทุก 4 นะคะ มีทุก 3 แล้วก็มีทุก 4 นะคะ ยกเว้นมากอดกันนะคะ มันตัวที่เอามาประกบมันดันมากอดกันเองนะคะ อาจารย์เน้น 1331 นะคะ มันมา 4334 นะคะ โอ้ แล้วก็ออก 62 เนาะ โอ้ย หวยบ่มีหาอีหลีทุกคน <laughs> หวยบ่มีหาอีหลี โอ้ย เฮ็ดบาปอีซอยนักนะคะ เป็นจังใดกันแน่เนาะ หมานเฮงปังกันไหมนะคะ ตัวนี้แนวทางอาจารย์ปัญญา หวยออกปุ๊บนี่อาจารย์จะให้ก่อนเลยนะคะ ให้ไวนะคะ ไม่มีลีลานะคะ ไม่มีลีลา คลิปอาจารย์ปัญญานี่ FC หาไม่เจอนะคะ เป็นคลิปแรกเลยนะคะ ต่อจากคลิปฮานอยเลย เพราะอาจารย์ให้ไวเนาะ อาจารย์ให้ไวนะคะ แอดก็ปล่อยของเราผู้แรกเลยแล้วค่ะ ปล่อยเนาะ บ่มีกักเด้ค่ะ ถืกบ่ถืกเราก็ให้ตลอดเด้ค่ะ เวลายิ่งช่วงเข้าดีๆ ปังๆ นี่ โอ้ย ไม่มีลีลานะคะ ไม่มีแบบนู่นนี่นั่นนะคะ ทุกคนเนาะ เอามาดูกันนะคะ วินนะคะ ก็เข้า 34 ไปค่ะ เข้า 34 วินนะคะ แต่ว่าเด่นหลุดเนาะ สู้กันใหม่นะคะ เด่นหลุด สายรูดนะคะ สายรูดตายว่าซั่น โอ้ย บ่ได้ไปตัววินเลยแอดเนาะ โอ้ย ถ้าสิฮู้ออกตัววินคงไปตัววินเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ สู้กันต่อไปนะคะ เข้าก็เข้า หลุดก็ถือว่าหลุดค่ะ ก็ขอให้เข้านะคะ งวดนี้เอาเด้งคืนเนาะ เอาเด้งคืนนะคะ สู้กันต่อไปนะคะ อาจารย์ 01 ฟัน 0 โอ้ย สวยอยู่เด้ สวยอยู่นะคะ ที่จริงหวยมันก็สวยอยู่นะคะ แต่ว่ามันอันนี้เนาะ ไอ้วันที่อันนี้นะคะ วันที่ 11 นี่คือวันศุกร์เนาะ วันศุกร์นะคะ แถมเป็นวันไอ้นี่นะคะ ทุกคน วันเขาเรียกวันอะไรนะ วันเข้าพรรษานะคะ วันเข้าพรรษาด้วยนะคะ จะออกเลขวันที่ไหมนะคะ มาดูกันเลยนะคะ เฮาสิแตกสามตัวเนาะ โอ้ย แอดก็ไปหาเอาแต่นำสามตัวพุ้นละ <laughs> การวยว่าติ ไปจังใดกันแน่เนาะ ฟื้นกันละบ่จ้า เอฟซีฟื้นยังจ้า ไหนรายงานตัวสิคะ ใครจะเป็นเศรษฐีวะติ เอามารายงานตัว เดี๋ยวสิพาเป็นเศรษฐีค่ะ โอ้ยเนาะ เอานี่นะคะ มาดูนะคะ แนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ ตัวเด่นนะคะ อาจารย์เดินมาดีๆนะคะ มาสะดุดนะคะ มาสะดุดวันโกนนะคะ มาสะดุดวันโกนนะคะ วันศุกร์นี่เขาเรียกวันพระได้ไหม วันเข้าพรรษา เพราะว่าวันพฤหัสนี่วันพระเด้ เออ เข้าพรรษากับวันพระใหญ่นี่แหละ วันเข้าพรรษากับวันเข้าพรรษานี่แหละ เอฟซีว่า <laughs> เออ กับวันเข้าพรรษา เข้าพรรษานะคะ วันที่ 11 เข้าพรรษานะคะ 15 ค่ำเดือน 8 บ่ฮึ หรือจักค่ำฮึ อ่ะ ว่ากันไปตามแนวทางละทุกคน วันเข้าพรรษา เดี๋ยวแอดเขียนให้ FC ก่อนนะคะ เผื่อ FC ลืมนะคะ วันเข้าพรรษานะคะ วันเข้าพรรษา เข้าพรรษาแล้ว เข้าพรรษาแล้ว เฮาสิถวายหยังเจ้าที่ โอ้ย เจ้าที่นะคะ เจ้าที่ให้ 241 บ่ 142 นะคะ ออก 243 โอ้ เฮ็ดบาปอีซอยนักนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ งวดประจำวันที่ 11 นะคะ วันศุกร์ที่ 11 ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษานะคะ ทุกคน อาจารย์ให้เด่น 2 3 นะคะ เด่นต่ำเลยนะคะ เด่นต่ำประกบสูงนะคะ อาจารย์ให้ไปที่ 23 นะคะ 26 27 28 นะคะ 26 27 28 นะคะ 36 37 38 นะคะ อาจารย์เน้นไปที่ 27 นะคะ 27 37 นะคะ สามตัวบนนะคะ ชุดสามตัวบน มีสามตัวบนค่ะทุกคนนะคะ 027 นะคะ 037 127 นะคะ 137 หลักร้อยอาจารย์ให้ไปที่ 01 นะคะ หลักร้อยอาจารย์ให้ไปที่ 01 เลยค่ะ ลองพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูเด้อ 027 นะคะ 3861 นะคะ 027 3861 ค่ะ จัดไปค่ะทุกคน นี่ของอาจารย์ปัญญานะคะ ตัววินนี่แอดทำให้เองนะคะ เออ เผื่อ FC นะคะ จะได้มีโอกาสหมานเฮงปังเนาะ ตัววินนี่แอดเขียนให้นะคะ เอาทั้งหมดทั้งมวลนี่ของอาจารย์นะคะ มาทำเป็นตัววินให้ FC แคปเลยนะคะ อาจารย์จะเจาะน้อยตัวน้อยชุดนะคะ ถ้าเข้าก็คือได้เต็มๆ แต่มันก็ยากหน่อยนะคะ ทุกคน มันก็ยากแน่เนาะ ขอแค่รูดนะคะ ขอแค่ตัวเด่นเข้านะคะ หวยอาจารย์ลาวฟันอยู่บ่เฮ้ย ลาวฟันตัวใดอยู่บ่ หวยหรือบ่ทันได้ฟัน บ่มีนะ แอดโดนตาลายนะคะ โอ้ย แอดแฮงขี้แตก <laughs> เอฟซีว่าจักแม่นเว้าอีหยังดอกว่าซั่น อ้าว นี่แหละค่ะ สู้กันต่อไป หรือจะมาเลขวันที่ค่ะ 11 มาบ่เนาะ นี่นะคะ เลขวันที่นะคะ น่ากลัวไหม โอ้ย แต่ว่าทุกคนก็คงจะดักกันไว้หมดนะคะ มันก็จะหนีอีกหรือเปล่านะคะ เหมือนงวดวันพุธเนาะ เอฟซีก็ต้องดักเบิ้ลไว้ หนีไปอันเลี่ยงบาดนี่ พี่น้องจริงๆ ด้วยนะคะ ไม่ มันมาพี่น้องเนาะ 34 นะคะ 62 34 โอ้ แทนที่ 62 สิอยู่บนเนี่ย ถ้า 62 อยู่บนนะคะ โอ้ย สามตัวแตกเลย 262 นะคะ โอ้ย สลับกันเนาะ หวังเยอะนะเราเนาะ โลภมากลาภหาย ว่าติบ่เอาสองตัวนะคะ สูตรเจ้าแม่ก็เข้าทุกสูตรเลยนะคะ แต่ว่าไปหลุดเด่นบนนะคะ หลุดเด่นบน อ่ะ สู้กันต่อไปนะคะ สู้ต่อไป โอ้ย ถ้าฮู้ว่าหวยออกหยังคงรวยแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่ละ มันก็เดาเอาเนี่ย เขาเอิ้นแบบว่าเดาแบบไฮโซนะคะ เด่น 23 ค่ะ อาจารย์ปัญญานะคะ วันศุกร์วันเข้าพรรษานะคะ 26 หวยมันสิมาตัวเก่าบ่ อย่าลืมกลับหัวเด้อจ้ะ 26 กับ 29 นี่ปัญหาโลกแตกนะคะ 26 27 28 นะคะ 36 37 38 นะคะ นี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญาเนาะ แนวทางนะคะ แนวทางของเรานะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ วันนี้นะคะ เอฟซีดูสถิติไปยังเนาะ หาบ่พ้อแล้ว สมุดจักอยู่ไส สมุดสถิติแอบเสียอีกแล้ว แนวทางช่องเรานะคะ มีหลากหลายแนวทาง เลือกเอาคัดเอานะคะ งวดก่อนนี่ก็ โอ้ เลขดับหลุดนะคะ น่าเสียดายมากๆ เลยนะคะ ตายเพราะดับ <laughs> ตายเพราะดับเจ้าของค่ะ เอานี่แหละค่ะ หาสมุดบ่พ้อ ว่าจะให้ดูสถิติหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอไปเด้อ ฝากรับชมคลิป รับชมโฆษณาด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ